พอมาถึงตรงนี้เนี่ยทั้ง Pillar หนึ่ง Pillar สองเนี่ยมันมีผลกระทบต่อไทยยังไง เช่นผลกระทบต่อฐานภาษีเราแหละเออมันกระทบยังไงอืม
อืม ครับ ผมว่าในเบื้องต้นนะครับคุณสุวิชัยในรายละเอียดเนี่ยผมว่าเดี๋ยวคงต้องไปศึกษาในรายละเอียดเมื่อเขามีรายละเอียดมาชัดเจนมากขึ้นเพราะตอนนี้เขายังแค่พูดถึงหลักการ
อืม ครับ
concept
ใช่
ยังไม่ได้ลงรายละเอียดกันแต่เมื่อออกหลักการมาผมว่าในเสาที่หนึ่งคุณสุทธิชัย
ใช่ ครับ อืมครับ
ดูเบื้องต้นเนี่ยผมก็ลองฟังเสียงให้ทีมสรรพากรลองคุยกับเอกชนด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม ครับอืม
เสาที่หนึ่งเนี่ยเราน่าจะได้ประโยชน์เพราะว่า
อืม
บริษัทของไทยที่มีรายได้เกิน สองหมื่น ล้านยูโรน้อยมาก
อืมครับ
แล้วก็ อันนี้ผมว่าเราน่าจะได้ประโยชน์เราน่าจะได้แบ่ง
อืม
ปันกำไรมาได้บ้างจากเดิมไม่เคยได้เลย
ครับ ใช่
ใช่ไหมครับจากไอ้เพราะเขาไม่ได้ตั้งประกอบถิ่นประกอบสถานประกอบการที่เมืองไทย
ใช่ครับอืม อืมครับ
อันนี้อันที่หนึ่งผมว่าเราน่าจะได้ประโยชน์
ครับ
อันที่สองเนี่ยต้องดูรายละเอียดผมว่ามีทั้งได้และอาจจะมีได้ทั้งมีทั้งเสีย
อืมครับ
เอ่อแต่อันที่ที่ได้ก็คือบริษัท ไทยเนี่ย
อืม
ที่หลบภาษีอย่าเรียกว่าหลบดีกว่าเรียกว่าเอ่อ
อืม
วางแผนภาษีอะ
ว่าบริหารวางแผนภาษีเออ
ก็ วางภาษีก็ก็คือหลบภาษีนั่นแหละแต่ว่าเรียกพ่อๆหน่อยก็
<laughs> เออ
วางแผนภาษีก็ไปบริษัทไปจดหมู่เกาะนั้นหมู่เกาะนี้
ครับ ครับ ใช่ ใช่
พวกนี้เราก็สามารถมีสิทธิ์เก็บ top up rate ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ครับอืม
ก็แต่ว่าอันนึงที่ทั่วโลกต้องยอมรับว่านี่คือกติกาใหม่ ไอ้การแข่งกัน
อืม
แย่งกันลดภาษีเนี่ย
อืม
มันจะไม่เกิดประโยชน์อีกต่อไปเพราะว่าถ้าทุกคนแข่งกันลดไม่มีใครได้ประโยชน์เลยคุณสุทธิชัยนี่คือทุกคนเห็นพ้องต้องกัน
อืม ครับอืม
เพราะฉะนั้นไอ้การใช้ อัตราภาษีมามาดึงดูดให้มาลงทุนในประเทศเราเนี่ย มันจะไม่ต้องเอ่อผมว่ามันจะไม่ได้ประโยชน์อีกต่อไป
อืม ใช่
เอ่อแต่อย่างที่สิงคโปร์ก็แข่งเรื่องนี้มาตลอดนะอย่างที่พวกเราพูดถึง
เออใช่ ใช่
สิงคโปร์รัฐมนตรีคลังสิงคโปร์ก็ออกมาประกาศผมไม่แคร์ผมเดี๋ยวอัตราภาษีซึ่งก็ตรงกับข้อมูลที่ผมไปคุยกับภาคเอกชน
อืม ครับ
อัตราภาษีเนี่ยเป็น ปัจจัยสุดท้ายเลยที่เขาจะดู
เหรอ
จริงๆเขาจะ
อืม
ง่ายๆเขามองเป็นของแถมเป็นขนมของแถมเออก็ดีเธอให้ภาษีฉันถูกๆ
ครับ อืม
แต่ว่าอย่างสิงคโปร์เขาบอกว่าเขามีอย่างอื่นเยอะแยะคนที่เขาดูมาลงทุนซึ่งตรงกับที่ผมไปเช็คกับพวกเอกชนจริงๆหนึ่งก็คือเขาดูพวกประเทศคุณโครงสร้างพื้นฐานพร้อมไหมน้ำไฟพร้อมไหมไฟไฟดับดับติดติดไหม
อืม ครับ อืม อืม
ตลาดของคุณใหญ่ขนาดไหน
ใช่บุคลากรบุค
แรงงานคุณมีคุณภาพหรือเปล่า
ใช่ใช่อืม
คุณมีกฎหมายที่ดีปกป้องนักลงทุนไหม
อืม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 
อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นสิงคโปร์ก็บอกเขาไม่แคร์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อื ม
ผมคิดว่าเมืองไทยเราก็มีดีอยู่เยอะ
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมผมคิดว่าจริงๆเราก็
อืม อืม
มีโครงสร้างพื้นฐานเรามีวัฒนธรรมใครๆก็อยากมาอยู่เมืองไทยคุณสุทธิชัยคงเจอ นักลงทุนต่างประเทศเยอะ
ใช่ ใช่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 เขาก็พูดทำนองนี้แหละ
เวลา
ว่าเรื่อง
เวลาเพื่อนๆผมมาอยู่ถูกย้ายกลับประเทศเนี่ยนะ
อืม อืม
เเสียใจกันทุกคน
<laughs> ใช่แล้วก็ส่วนใหญ่นะถ้าใกล้เกษียณนะก็ขออยู่เมืองไทยเลย
ถูกต้อง
หลายคน
ส่วนหลายคนก็บอกผมว่าเออก็ขอบคุณนะที่ให้ภาษีถูกๆก็ผมก็ได้ถูกไปด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าเออจริงๆเอ่อพอมานั่งวิเคราะห์จริงเขาบอกอาจจะไม่จำเป็นแต่ตอนนี้ทั่วโลกมาตกลงกันแล้วคุณสุทธิชัยอย่าไปแข่งกันเลย
อืม อ่า <laughs> เออ ใช่ นั่นสิ อ่าฮะอ่าฮะ
ไทยลดสิงคโปร์ลด
ครับ
มาเลลด
อืมอืม
เวียดนามลด
เออ
สุดท้ายไม่มีคนได้ประโยชน์
ถูกต้องเลยแล้วแข่งกันแล้วก็ไปแย่งลูกค้าคนเดียวกันแทนที่จะประสานกันฉะนั้นในหมู่อาเซียนกันเองเห็นด้วยกันหมดไหมเรื่องนี้
ก็ในทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าประเทศเนี่ยอาเซียนทั้งหมดเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกคือเห็นด้วยในหลักการ
นะครับ
นะครับไม่มีใครคัดค้าน
อืมครับครับ
ครับ ครับ
อีกประเด็นหนึ่งถ้าอย่างนั้นบริษัทข้ามชาติเนี่ยอาจจะมีการโอนกำไรไปยังประเทศที่มีอัตราภาษีต่ำ ลดลง ใช่ไหม หมายความว่าเขาจะไม่ไม่ต้องไม่ต้องลำบากที่จะไปโอย้ายไปประเทศนั้นประเทศนี้แล้วก็จะได้ทำ
ใช่ ถูกต้อง
ตามกฎหมายภายในของไทยถูกต้องมากขึ้นหรือเปล่าก็อาจจะลดการเลี่ยงภาษีตรงนี้เป็นประโยชน์ใช่ไหมข้อนี้
อ๋อแน่นอนครับคือบริษัทที่เลี่ยงภาษีเนี่ยแล้วมันยังไม่มีแค่ไม่ใช่แค่นี้นะคุณสุทธิชัยต้องบอกว่าไอ้ความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยด้วยจากเดี๋ยวนี้นะคุณสุทธิชัยครับ
อืม ครับ ครับ
ธุรกิจเนี่ยมันมันเขาเรียกว่ามันข้ามพรมแดนเยอะมาก
ถูกต้อง
มันไม่มีพรมแดนมันไม่มีไม่มีเขตที่กั้นอ่ะ
ไม่มีละไม่มีละอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องต้องมีภาคีสมาชิกมาร่วมมือช่วยกันเก็บภาษีไง
ครับอืมใช่
เช่นแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆนะครับ
อืมช้าไปด้วยซ้ำนะผมว่านะเพราะว่าไอ้โลกอีอี e-service มันมีมาสิบกว่าปีแล้วเรียกว่ารัฐรัฐบาลกว่าจะตั้งตัวได้เนี่ยโอ้ใช้เวลานานค่อยๆเรียนรู้ไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ ต้องบอกคุณสุทธิชัยเนี่ยคุณสุทธิชัยก็ทราบเพราะว่าเกาะติดการเมืองระหว่างประเทศ
เออ ครับ
คือมันคุณสุทธิชัยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าประเทศเนี่ยมันต้องตกลงพร้อมกันน่ะ
อืม ยากตรงนี้ยาก
โอ้โหเพราะฉะนั้นขนาดนี้ยังมีเก้าประเทศที่ไม่เห็นด้วยเลย ประเทศแหล่งภาษี
<laughs> ก็
ที่ไม่เห็นด้วย
ก็เก้าประเทศต้องถือว่าน้อยต้องถือว่าน้อย <laughs> ที่ไป
ใช่แต่ก็เพราะอะไรก็แต่ก็นี่อย่างที่คุณสุทธิชัยบอกไง
ครับ
จี เจ็ด ขยับทีทุกคนก็โอเค
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เพราะเป็นประเทศยักษ์ใหญ่
ใช่
ขนาดเขาเขายังยอมเลย